สวัสดีครับผมอยู่กับผมเจมส์ช่องรักกันชอบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มา ถอดปืนก๊อกออกล้าง ก๊อกสิบเก้า เจน ห้า ล้างแบบละเอียดยิบเลยนะครับผม ล้างแบบละเอียด แทบจะว่าทุกชิ้นส่วนเลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากการแข่งขันวันนี้ ตากฝนครับผม ปืนตากฝน กลัวว่าปืนจะ เป็นสนิมนะครับ ก็เลยมาทำการ ล้าง แบบละเอียด แล้วก็จะมาเล่าประสบการณ์ การแข่ง ถือว่าถือว่าไม่ใช่การแข่งนะถือว่าเป็นการ ทดสอบ บททดสอบการทดสอบยิงปืนต่อสู้ ระบบ คอมแบท ของตำรวจภูธรภาคสี่นะครับผม ซึ่งประสบการณ์วันนี้ก็มีทั้งเรื่องที่น่า ภาคภูมิใจดีใจและก็เรื่องที่ เสียใจ เสียใจมากเหมือนกันครับ ก่อนอื่นเลยผม บอกเลยว่า ผลการแข่งขันวันนี้ ผลการทดสอบวันนี้เป้าที่ผมทำคะแนนได้สูงที่สุด คะแนนเต็มสองร้อยห้าสิบคะแนนผมทำได้ สองร้อยสี่สิบแปดคะแนนนะครับผม อ่า สองร้อยสี่สิบแปดคะแนนก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับเหรียญทอง ได้รับเหรียญทองนะครับผม เหรียญทองก็ได้กันไปหลายท่าน ส่วน คะแนนน้อยลงมาหน่อยจากสองร้อย สามสิบแปดคะแนนลงมาจนถึง สองร้อยสิบห้า ก็จะได้เหรียญเงิน จากสองร้อยสิบสี่ต่ำลงมาจนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนก็จะได้เหรียญทองแดงไปนะครับอืม นี่ผมได้เหรียญทองมาซึ่งเหรียญทองก็ได้กันไป หลายคน เหรียญเงินก็ได้กันไปหลายท่าน เหรียญทองแดงก็แบ่งกันไปหลายคน แล้วก็ไม่ได้เหรียญอะไรเลยก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับอืม มันไม่ใช่ ยิงง่ายๆถ้าเกิดได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำหนักไกล หนักเกิน สามจุดห้า ก็จะได้เหรียญทองพิเศษก็จะเป็นเหรียญทองเหมือนกันนะนี่แหละครับแต่คำว่าพิเศษคือจะมีชื่อขึ้นป้าย ติดไว้ที่สนามยิงปืนตลอดเวลา ทุกวันนะครับ ยันลูกบวช นะครับ อวดเหรียญเสร็จแล้วก็จะมา เล่าให้ฟังว่า เรื่องดีใจคืออะไร เรื่องที่น่าเสียใจคืออะไร เรื่องที่ผมดีใจก็คือเรื่องที่ได้เหรียญนี่แหละครับ เพราะผมคิดไว้ทีแรกว่าฝีมืออย่างผมนี่ น่าจะได้เหรียญเงิน แต่พอผมเริ่มไป ทดสอบดู เป้าแรกเป้าสองผม รู้สึกว่า มันปริมปริมจะได้เหรียญทองครับผม ผมยิงที่แรกผมได้สองร้อยสามสิบแปด อีกแค่คะแนนเดียวก็จะได้เหรียญทองแล้ว แต่ก็ ไม่ถึง ก็เลยมีความคิดว่าเออเราน่าจะยิงได้ดีกว่านี้ ผมก็เลยทำการ สู้ต่อครับ ยิงต่อ ซื้อชุดยิงมา สู้ต่อ ยิงไปก็ได้สองร้อยสามสิบหก สองร้อยสามสิบแปดนี่มันก็ เกือบจะถึงทองอยู่มาลอมมาล่อ ผมก็เลย ตัดสินใจ ตั้งตั้งใจแบบ จัดหนักจัดเต็ม จะทำได้ถึงแค่ไหน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น สุดท้ายผมก็ได้เหรียญทองจริงๆครับ สองร้อยสี่สิบแปดคะแนนได้เหรียญทอง แต่มัน สองร้อยสี่สิบแปด มันสูงมากเลยครับ อีกแค่สองคะแนนก็จะได้เหรียญทองพิเศษอยู่แล้ว ซึ่ง Glock สิบเก้า Gen ห้า ของผมนี่ก็ น้ำหนักไกลก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานก็คือ ถ้ายิงได้ก็ได้ขึ้นชื่อ ต่อไปก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจของผมนะครับผม ซึ่ง มี เป้าอยู่เป้าหนึ่งช่วงก่อนจะ ปิดการทำการทดสอบกัน มีอยู่ เป้าหนึ่ง ผมยิงมาที่ระยะ ห้าสิบหลา ได้คะแนนเต็มมาแล้ว แล้วก็มายิง ยี่สิบห้า หลา ก็ได้คะแนนเต็มอีก มายิง สิบห้า หลา ก็ได้คะแนนเต็มอีก มันเป็นการ ทดสอบเหมือนกับการแข่งขันแบบต่อเนื่องนะครับ ยิงมาเป็น stage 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 ยิงมา ระยะ สิบ หลา ผมก็ยิงคะแนนเต็มอีก จนเหลือระยะสุดท้าย ระยะที่ใกล้ที่สุดก็คือ เจ็ด หลา เจ็ด หลา พร้อมกับเหลือกระสุนที่ต้องยิงในระยะ เจ็ด หลา เพียงแค่ สิบ นัดสุดท้าย การแข่งรอบหนึ่งใช้กระสุนทั้งหมด ห้าสิบ นัดนะครับผม พอมาถึงระยะ เจ็ด หลาสุดท้าย เพื่อนๆก็มาเป็นกำลังใจให้ อ่า แล้วก็พี่ชายอยู่ช่องข้างๆ เขาก็ทำมาได้ดีเหมือนกัน เขาก็ลุ้นทองพิเศษเหมือนกัน ผมก็ลุ้นทองพิเศษเหมือนกัน เพื่อนก็ให้กำลังใจกันสนุกสนานกันเลยทีเดียว คิดว่ายังไงก็ได้แน่นอนครับ ระยะเจ็ดหลาเป็นระยะที่ใกล้ที่สุด โอกาสได้นี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ แต่มันเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดทางเทคนิคครับ ระยะสุดท้ายเจ็ดหลา มันต้องใช้กระสุนสิบนัด ผมยิงไปได้แค่สี่นัด พอจะยิงนัดที่ห้า ปืนพังครับผม ปืนพัง connector ง้างครับผม ทำให้ปืน reset ไกไม่ได้ ยิงไม่ได้นะครับผม แล้วก็เขามีเวลาให้เพียงแค่ สิบห้า วินาที ผมแก้ไขปืนตอนนั้นก็ไม่ทันนะครับผม นี่นะครับ connector มันล้มนะครับ มันง้างออก มันง้างออก ทำให้มันไม่ reset ไก reset ไกไม่ได้นั่นเองนะครับผม เป็นความเสียใจแบบสุดซึ้งนะครับ นั่งเหงา นั่งเศร้าอยู่คนเดียวเลยครับผมแบบน้อยใจตัวเองเหลืออนาถ จะได้อยู่แล้วทองพิเศษ จะมีชื่อขึ้นป้ายเหล็กที่สนามยิงปืน ใครไปใครก็จะเห็นชื่อนามสกุลของผม โอ้โห มันเป็นน่าเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับ ถ้าทำได้ แต่บังเอิญทำไม่ได้ แต่อย่างน้อยพี่ชายครับ อาจารย์นิกกับผมก็อยู่ช่องติดกันเขาทำได้ครับ เขาก็ได้ เหรียญทองพิเศษ มันจะมีชื่อเขาขึ้นสนามยิงปืน แต่ผมไม่ได้ ผมก็เลยเสียใจ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า เดี๋ยวผมจะเอาเป้าให้ดูแล้วกันครับ เป้าที่ทำคะแนนได้ สองร้อยแปดสิบแปด คะแนน ที่ได้เหรียญทองนี้มา ก็เกือบจะได้ทองพิเศษเหมือนกันครับผม นี่ครับผม นี่คือเป้าที่ผมยิงได้ รหัสนักกีฬา เอ สามสาม ชื่อเป้าการยิงช่องยิง นี่นะครับ หัวห้านัด ลำตัว หลุดไหลไปนัดหนึ่งครับ ตรงจักรแล้นัดหนึ่งนี่ครับ ได้สี่แต้ม แล้วนัดที่สองก็หลุดออกมาตรงเอวนะครับ ได้สี่แต้ม นอกนั้นอยู่ในโซนอัลฟาหรือโซนคอขวดนี่คือทั้งหมดเลยนะครับ เสียดายมากๆครับผม นี่ คะแนน สองร้อยสี่สิบแปด จากคะแนนเต็ม สองร้อยห้าสิบ เกือบจะได้เหรียญทองพิเศษเหมือนกันนะครับผมเป้านี้ น่าเสียดาย เอาละครับผม เราเป็นนักกีฬาครับ รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย แพ้ก็คือแพ้ครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ปีหน้าฟ้าใหม่ จะกลับไปแก้ตัวใหม่ จะตั้งใจฝึกดีๆ แล้วปืนก็จะทำให้มันดีๆ จะต้องคว้าทองพิเศษกลับบ้านให้ได้ ปีนี้ผมลงแค่ semi-auto อย่างเดียวนะครับ ใช้ Glock สิบเก้า Gen ห้า ลำกล้องแค่ สี่จุดศูนย์สอง นิ้ว อยู่ในกลุ่มของคนที่ใช้ลำกล้องสั้นที่สุดนะครับผม อืม คนอื่นเขาก็ ก็มีบ้างนะครับ สี่ นิ้วแบบนี้ บางคนก็ ห้า ก็หก สี่ นิ้วกว่า ห้า นิ้วกว่าอะไรก็ว่ากันไป แต่ต่ำสุดที่เขาใช้กันก็ สี่ นิ้วนี่แหละครับ ถือว่าต่ำสุดแล้ว ระยะ ห้าสิบ หลานี่ โอ้โห ยิงยากมากนะครับ ลำกล้องสั้นๆแค่นี้ เอาละครับ วันนี้ก็มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังเพียงแค่นี้นะครับ ผมก็จะได้ทำการล้างปืนแล้วก็ประกอบปืนต่อ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ